เป็นวัด ไทยนิโคธาราม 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 นี่เราวัดไทย ข้างๆนี่ก็วัดนิโคธาราม
อืม ติดกัน
ติดกันเนี่ย
นี่พระอาจารย์
เนี่ย
องค์นี้
องค์นี้แหละ แต่เขาก็บิณฑบาตนะแถวเนี้ย บิณฑบาต
แล้วปกติทำถวาย
ก็ปกติก็ทำถวายแต่อันนี้ท่านบิณฑบาตนะ บิณฑบาต ก็ถือว่าแถวนี้ก็บิณฑบาตได้
ก็เป็นพุทธ
เป็นพุทธ เป็นพุทธ สวัสดีครับสวัสดีครับ มา แล้วเพิ่งเห็นเหรอ มา พาโยมมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ทำบุญสัก นิดๆหน่อยๆ
เป็นไงครับ สุขภาพร่างกาย